สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Yokai Saga นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Mc Oat นะฮะที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามีภารกิจแปลกใหม่มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะฮะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ผมมีทริคดีๆเราจะไปตี arena กันแบบ auto นะฮะโดยการจัดทีมของผมจะจัดทีมตามรูปแบบนี้เลย มีแม่ทัพเทพนะครับและ meta นี้ต้องยกให้ซูซาคุนะฮะ บัสเตส ผีหนุ่มโสด จิน และ เชฟเวลมานะครับ สาเหตุที่ต้องเอาทั้ง 3 ตัวนี้มานะฮะ เพราะว่ามีการ re skill ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ 3 ตัวนี้นะฮะ เอามาช่วย support กันครับ เรามาดูกันฮะ โดยผมจะตี arena รอบที่เหลือหมดนะครับ โดยการ auto ทั้งหมดเลยนะ แล้วมาดูกันว่าชนะกี่ตานะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาสุ่มกันสัก 5 แพ็คหรือ 4 แพ็คดี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าสมมุติได้ตัวดีก่อนภายใน 4 แพ็คเราก็จะหยุดกันที่ 4 แพ็คนะฮะ ไปครับ วันนี้เราไป arena กันเลย Battlefield Arena มาดูกันนะฮะ อ้าว ยังอยู่ 1 อยู่นะฮะ ยังไม่หล่นไปไหนเลย แสดงว่าตอนนี้เขายังไม่ค่อยตีกันเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2,100 แต้มนะครับ โอเค 8 รอบ auto ไป สถิติ ชนะ ตีแค่ 2 ครั้ง win 7 ได้ไง งง เดี๋ยว งง เอาใหม่ ชนะ 2 แพ้ 7 นะครับ เดี๋ยวผมต้องปรับทีมกันบ้านไว้นะ เพราะว่าทีมกันบ้านผมเป็นอีกทีมหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูกัน เรามาดูตัวละครกันนิดนึงครับ ว่าเราใส่ของยังไงบ้าง Manage Team ไปที่แม่ทัพเทพนะฮะ ตัวนี้ต้องขอบอกว่าจัดเต็มจัดหนักกันทีเดียวเลยนะฮะ ก็เป็นอาวุธที่แจกมาครับ ตอนเลเวล 48 นะครับ ตอน 48 เราจะได้มาจะเป็นอาวุธ 1 ชุด 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเซตเลยนะฮะ แล้วพอ 49 ปุ๊บ เราก็ได้เซตหลังมานะครับ นะ ตามนี้เลย ชุดหลังจะเป็นกำลังหมดเลยนะของผม แต่จริงๆถ้าว่องไวเนี่ย ตัว Attack นี่มันจะเพิ่มให้อีกนะครับ ผมลองดูแล้วแต่ผมเห็นว่าตัวมันบางนะ เลยเพิ่มเป็น Defense ดีกว่า มาที่เจ้าซูซาคุนะครับ meta นี้ต้องพูดถึงฮะ ของทองเก้นะครับ ตัวนี้ฮะเข้ามานะครับ Attack 14,000 นะครับ แต่ตามด้วยเสื้อนะครับ เหมือนกันนะฮะ เก้เหมือนกันหมดเลยนะฮะ ตามด้วยเซตหลังนะครับ เป็นเซตเด็กฮะ นะ ไปครับในส่วนของบัสเตส เก้หมดเลยนะฮะ ไม่มีของจริงสักทีนะฮะ ของธรรมดาเนี่ยแหละ โอเคละ ไปที่ผีหนุ่มโสดนะครับ ก็จะเป็นเซตม่วงอยู่เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> ไปที่จินนะครับ ธรรมดาเนี่ยขำๆไป ไม่ใช่เซตด้วยนะ ไปกันที่เชฟเวลมานะ ทอง2ดาวอ่ะ ยังเอามาใส่เนาะ ไปครับ หลังจากที่เราสาธยายกันมายาวแล้วนะ ก็เจอลำดับ 42 นะครับ คุณไรเออเนี่ย คาบุกิล็อกนะฮะ ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ เราไปกันแบบ auto นะฮะ เดี๋ยวผมจะวางเมาส์ไว้ข้างนอกเลย อ่ะ มาดูกันนะฮะ ต้องขออภัยนะในช่วงแรก เพราะว่าเปิดเกมมาทีไรมันจะโหลด interface นานนิดนึง และหลังจากนั้นจะ smooth ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่3ของผมในวันนี้นะฮะ เสียงเพลงอาจจะดังไปเดี๋ยวผมรีให้ บังหมดเลย ปรับจอแบบขนาดกลางนะครับ auto นะฮะ auto ย้ำ โหทีมนี้เขาไม่ธรรมดาเนี่ย อ้าวแม่ทัพเทพเราล่วงไปแล้วฮะ เหลือบัตเต้กับซูซาคุนะครับ โอเกอร์โผล่ขึ้นมานะฮะ เอาตายหมดเลยฮะ ยกทีมงานนี้ <laughs> แต่ซูซาคุดูเลือดนะครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปฮะสำหรับเกมแรก นะ แสดงว่าของเขานี่ไม่ธรรมดาเนี่ย Q4 เลยอะดูดิซูซาคุเขาอะ ซูซาคุบวก1นะจ๊ะ เมตานี้ต้องยกให้เขานะครับ ไปกันที่เกมที่2ฮะ เจอคุณอุ๊ฟ เหมือนชื่อร้านอะไรสักอย่างแถวๆเอกมัยนะฮะ ทีมเกือบจะชุดเดียวกันเลยนะครับ เอาขวดเข้าไปนั่นแหละดีมาก เอาละฮะ ป้าอ้วนวิ่งไปตบทันไหมอ้าวทันนะ แต่ไม่ติดอะไรเลยนะครับ เรียบร้อยไปนะฮะชนะ1แพ้1นะครับ บวก240จริงๆไม่อยากจะรีบมาตีวันนี้เลยนะฮะอยากจะเก็บไว้ แต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อเพื่อนๆ ไปกันที่เกมที่3นะครับ เจอคุณ โจโกบานาน่านะฮะ ช็อกโกบานาน่าช็อกโกบานาน่าอ้าวพูดถูกสักที อันนี้ก็เจออันดับต่ำกว่านะครับ rank 20นะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ได้มีเจตนามาทำร้ายผู้อื่นนะฮะแต่อยากจะให้เพื่อนๆเห็น meta นี้ครับว่าทุกทีมเนี่ยซูซาคุแทบยืนอยู่หมดเลยนะฮะ ทีมที่3ของเรานะฮะก็เจอซูซาคุอีกแล้วนะครับ เอาละอนุบิสโดดไหม อนุบิสไม่โดดนะฮะ บัสเตสปล่อยไปเยี่ยมมาก แต่ดู ยังไงจ๊ะ สับเข้าไป เตรียมตัวระเบิดพลังเอาละครับเกมที่3ก็ชนะ2แพ้1ไปนะฮะต้องขอขอบคุณช็อกโก้บานาน่านะฮะ ไปกันที่เกมที่4ครับ ไม่อยากจะรีบไต่ขึ้นไปนะอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ No ยังไม่รับนะจ๊ะ เกมที่4จะเจอใครนะครับ เจอคุณ ราว PBR นะฮะ พูดถูกพูดผิดต้องขออภัยนะฮะ มีจินเหมือนกันนะครับ จินเขา34นะจินผม30นะครับ อสูร4หน้าบวก1ไลท์38บัสเตส40บัสเตสผม36นะฮะ แต่เขาไม่มีซูซาคุนะครับแต่เขามีไซเรนนะฮะ มาดูกันนะครับ เป็นทีมแรกนะฮะที่ยังไม่มีซูซาคุนะครับ มาแล้ว ผมว่าเงือกอะเอามาสิงดีกว่านะ ดีกว่าเอามาเป็นนักล่า โอ้โห หน้าหงายกันเลยทีเดียวครับ แล้วเงือกก็ไปแล้วฮะ เหลือเจ้าบัตเตส40ตัวเดียวนะครับ โอเคครับ เกมที่5ก็ชนะไปนะฮะ เอ้ย 6แล้วสิ เดี๋ยวนะ 3 4 5 เล่นมา2 อันนี้เกมที่6เกมที่4ชนะไปครับ บวกเลขสมึนแล้วเนี่ยตอนนี้ เอาละครับ ต่อมาเจอคุณกริดนะครับ อันนี้นะครับ มาดูครับ เวลาไซเรนเป็นโยไกจะเป็นยังไงนะฮะ ทีมนี้ต้องขอบอกว่า ปีเตอร์เขา38 คุณพระ มาดูนะครับ ทีม 30 ของผมจะสู้ได้ไหม ต้องขอขอบคุณนะครับ ไป ทีมนี้ก็เป็นทีมที่2นะฮะ ที่ไม่มีซูซาคุ วันนี้จะอาจพูดมากไปนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าเลเวล 50 แล้วมีเวลาทำอย่างอื่นแล้วฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ
신의 언어로 계약 완료.
วงแหวนยังไม่มานะครับ วงแหวนมาแล้ว โอ้โห ทักไม่ได้นะ น้องเงือกมาครับ ไซเรน มาอยู่ในวงแหวนเพลิงของผมแล้วก็ อ้าว ไม่ระเบิดพีชีพด้วยฮะ แต่ถือว่าเขาอึดมากนะ ดูสิ เลือดแทบไม่ลดนะครับเพื่อนๆ
이제 괜찮을 거예요. 신의 언어로 계약 완료.
ยังไงเนี่ยเกมนี้จะแพ้เหรอเนี่ย ไซเรนมาอีกแล้ว ไซเรนเป็นใบซะ อ้าว ซูซาคุเดี้ยงนะครับ โอ้โห ถือว่าทีมนี้ไม่ธรรมดานะฮะ เห็นไหม พอมาเป็นโยไกนี่ผมว่า work กว่าเยอะเลยอ่ะ ดีกว่าเป็นนักล่าอีก ไปครับเกมต่อไป เจอคุณท็อป LP นะฮะ มีมยองด้วย นมชั้นสูงนะฮะ ต้องขอบอกว่าเมตานี้มีแต่แมว 40 ทั้งนั้นเลยนะครับ หลังจาก กิจกรรมที่ผ่านมานะฮะทำให้เพื่อนๆได้ LB กันเยอะมากขึ้นนะครับ โอ้โหไม่ครับเทพถือว่าโอเคฮะอนุบิสโดดขึ้นไปแล้วนะครับ โดดไปไหนวะ ลงมายังอ๋อลงมาแบบไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เรียบร้อยครับอนุบิสเตรียมตัวไปหวันเรียบร้อย เหลือบัตเตสตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมต่อมานะที่ไม่มีซูซาคุนะครับ โอเคครับจบกันไปได้เรียบร้อยนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับคุณท็อป LP ไปกันที่ทีมต่อมาครับ เหลืออีก2ครั้งครับเพื่อนๆ ทีมต่อมาเจอคุณอะไรอะไร วาคิรี EX 3 ถูกไหม นี่ครับไซเลนมาเป็นนักล่ากันนะฮะมาดูกันนะครับ ยังไงสตันด้วยโอ้โห เอาหวดได้หวดไป โอ้โหไซเรนมาแล้ว น่ะ ไลท์ตายไหมลูกไม่ตายนะไลท์ตายไปแล้วครับ ไซเรนก็ไปแล้วนะฮะเหลือโจ๊กเกอร์ตัวเดียวนะครับ ใบจังใบจริงใบจัง หวดเข้าไป โอ้แพ้โจ๊กเกอร์แน่เลยนะบัตเตสตัวเดียวเนี่ย โอเคครับผมเป็นอันแพ้ไปนะฮะ เพราะเขามีแม่นางนมนี่เองนะฮะ เอาจริงนะถ้ากดก็ชนะหมดแล้วครับ ยกเว้นจะเจอทีมที่แบบว่าจัดเต็มเรื่องของนะฮะ มา ลองจิ้มตัวนี้ดูนะครับ เราจะได้เจออันดับสูงกว่าหรือเปล่านะฮะ 16 Project Z2 นะครับ C2 Project C2 อ่านถูกไหมฮะ โอเคครับ เราไปรับชมกันเลยนะฮะสำหรับทีมนี้ต้องขอบอกว่าจัดเต็มไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูนะฮะ มาเป็น limited กันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้เพื่อนๆดู ทีมนี้ผมขอแหวกแนวนิดนึงนะครับ นะ Hunter แล้ว ตัวที่ผมจะเอาเข้ามานั้น เขาอยู่ไหนนะเขาเป็น monster นั่นเองนะฮะ เขาคือคนนี้ครับ แม่ค้าจอยนะฮะ แล้วมาดูกันนะครับ ผมไม่ได้ใส่ของเลยนะ ไปดูกัน ต้องดูนะ ทีมนี้เขาจัดเต็มมากเลยนะครับ ไป เดี๋ยวดูอะไรมันๆนะฮะเพื่อนๆ แต่ผมไม่รู้ว่า ตานี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ขอเงียบอุ๊บไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมันไม่เกิดขึ้นจะได้ไม่ขายหน้านะ แม่ค้าจอยมาแล้วครับ ก็เป็นอันชนะไปนะครับ ต้องขอขอบคุณแม่ค้าจอยและคุณโปรเจกต์ C2 ด้วยนะครับ เหตุผลที่เอาแม่ค้าจอยลงนะฮะ เพราะอะไรครับ ซูซาคุมีกี่ตัวแล้วครับ 3 แม่ค้าจอยมาอีก 4 ในทีมอีก นักล่าอีก 2 เป็นเท่าไหร่นะเพื่อนๆบวกกันดู เท่ากับทีมเราลุมทีมตรงข้ามผมว่าสนุกสนานมากเลยนะ แต่เพื่อนๆอย่าไปใช้กันนะ เดี๋ยว เละกัน นะ อารีนาแค่นี้ก็ปั่นป่วนกันพอละ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราไปกันที่การสุ่มตัวละครกันเลยดีกว่านะฮะ Go to Arena ก่อน แล้วก็ไป Home นะครับ หลังจากที่เห็นเพื่อนๆนี่เปิดกันมาได้ทองกันเยอะเลยนะฮะ ขอรับรางวัลสักนิดนึง ก็ในส่วนนี้เพื่อนๆคงทราบกันดีแล้วใช่ไหมฮะ สำหรับใครที่ มีเพื่อนที่แบบว่าไม่ได้ออนมานานแล้วนะฮะ สามารถกด ส่งค่าชื่อเสียงได้นะฮะ แล้วก็จะได้รับผลึก จำนวนต่อ1คนนี่ก็คือ5ผลึกนะครับ รับไปเลย ได้ตั้ง150เนี่ย มาครับ มาในส่วนของการสุ่มกันดีกว่า ไปที่ Home อ๋อ มีสุ่มฟรีด้วย เรายังไม่สุ่ม เอาจะปะครับ เราไปสุ่มอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ สุ่มฟรีเก็บไว้ที่หลัง เอา4แพ็คแล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวว่ากันนะ 304 1,200 แพ็คแรกของเรา ดึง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  เจอ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร มาดูแพ็คต่อมาครับ ม่วงมา2เลยนะฮะ พิลต้ามาอีกแล้ว จิ้มจิ้มจิ้ม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มาดูแพ็คที่3ครับผม จะมีทองไหม โอ้แสงไม่มีทองเลย ม่วงมาอีก1ครับ โอเค โอเค ไปกันที่แพ็คสุดท้ายครับ แพ็คที่4จะเป็นยังไงนะฮะ หมุนหมุนวนขวา นั่น ม่วงมาอีก2ครับ 1 2 3 มันเป็นอะไรกับโยมานักหนาเนี่ย มาเยอะเหลือเกิน อุ๊ย โอเค ไอ้นี่ก็มาเยอะเนาะ ดูครับ นักกวีอีเรียนะฮะ และก็เจ้าเก่าฮะ แฟรงเกนของผมนะฮะ <laughs> แล้วก็ไปสุ่มฟรีนะครับ เผื่อจะได้ตัวทอง1ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ โอมมานะ มาไหม เข้ามานี่ โอเคครับผม เรามาเก็บตรงนี้กันนิดนึง ต้องขอบอกว่าไอ้หนอน มันไม่มาหาผมเลยนะ ตัวทองอ่ะ มาแต่ม่วง มาดูกัน จะมีโอกาสได้ไซลงไซเรนกับเขาไหม โอเวอร์ลอดมานะครับ บัสเตสนะครับ ขออีกที โอเวอร์ลอดได้ไหม นี่โนทอก็มา หมดแรงแล้วเนี่ย ไวเวิร์นมาอีกแล้ว มาทำไม ถ้าได้โอเวอร์ลอดอีกสักตัวนะฮะ ผมว่าผมจะโอเคมากเลย นี่ให้ดูให้ดู โอเวอร์ลอด โอเวอร์ลอด เห็นอะไรไหม ขาดอีกหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจัดกันอีกสักแพ็คครับ อ้าว คิวอ่ะ ขาดอีกนิดนึง ไปกันครับ แพ็คสุดท้ายนะจ๊ะ สุดท้ายจริงๆแล้ว ไม่กดต่อแล้ว ต้องเก็บผลึกไว้สักนิดหนึ่ง เผื่อมีกิจกรรมอะไรเข้ามาพรุ่งนี้นะครับ แปวแววแววเป็นไงล่ะ นี่ไง นี่ไง โมโห ตุ้ม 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 อ๋อ เรายังมีนี่อยู่ครับ จินแลบ คราฟกัน มา เอามันทุกทางนะฮะ ได้อะไร เสียจ้า <laughs> อยากจะบอกว่าเยอะแล้ว แล้วเนี้ยล่ะ เอาไหม เก็บไว้ก่อน ไป ลุ้นกันฮะ ขอให้ได้ Overlord กันนะครับ ไม่เอาไซเรนนะ จะเอา Overlord ขาดอีกใบเดียว ต้องเป็นตัว O ครับ นับพร้อมกัน 5 4 3 2 1 Overlord เพียง เปา เชโอ ปวดใจ เกาหัวยิกยิกยิก ไอ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ เพื่อนๆก็คงได้รับความบันเทิงกันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของการ arena ครับ meta นี้ต้องบอกว่าซูซาคุเข้ามาแรงจริงๆนะฮะ ไซเรนผมว่ายังเฉยๆนะ แต่ถ้าเจอเจ้าเนี่ย เจอพวกแบบว่า limit break ขึ้นมาเนี่ยครับ ผมว่า สู้ไม่ไหวนะ เอาจริงๆคือแบบว่าเขาจะโกงอะไรขนาดนั้นนะไอ้วงล้อเพลิงนะ ผมว่ามันโหดเหี้ยมอำมหิตมาก ขนาดวันนี้แค่ auto นะครับ ถ้ากดมือไม่ต้องพูดถึงนะ ผมว่า arena นี่ รีกันยับนะฮะ ruby นี่ เอ้ย ผลึกนี่เละตุ้มเป๊ะเลยฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ฮะสามารถกดให้กับผมได้นะฮะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากผมนะครับสำหรับวันนี้ Mc Oat ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เย้